สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปติดตามความเคลื่อนไหวที่สำคัญอย่างยิ่งในแวดวงการทหาร โดยเฉพาะกับกองทัพอากาศไทยที่ล่าสุดได้มีการนำเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม เข้ามาประจำการเพิ่มเติมเรื่องนี้ถือเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงอย่างมาก เนื่องจากในเวลาเดียวกันสหรัฐอเมริกาได้ปฏิเสธไม่ส่งมอบเครื่อง เอฟ สิบหก ให้กับยูเครนทำให้สายตาหลายฝ่ายจับจ้องมาที่ไทยทันที ว่าเครื่องบินที่เข้ามาใหม่นี้มีความสามารถและคุณสมบัติอย่างไร และจะมีผลต่อสมดุลกำลังทางอากาศในภูมิภาคอย่างไรบ้าง เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม จัดอยู่ในตระกูล Fighting Falcon ที่ถูกยกระดับปรับปรุงจากรุ่นเก่าของ เอฟ สิบหก เอ ผ่านโครงการ Midlife Update หรือ เอ็ม แอล ยู ที่ได้รับการพัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ตัวเครื่องยังคงมีโครงสร้างที่แข็งแรง คล่องตัวและมีความน่าเชื่อถือสูงซึ่งเป็นเหตุผลที่หลายประเทศทั่วโลกยังคงใช้งานอย่างกว้างขวาง แม้ว่าจะมีเครื่องบินรุ่นใหม่ๆเข้ามาแทนที่บ้างแล้วก็ตาม ในแง่สมรรถนะ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย หรือ General Electric เอฟ หนึ่งร้อยสิบ ที่ให้แรงขับสูงทำความเร็วได้มากกว่า สอง มัคและสามารถบินขึ้นสู่ระดับความสูงได้อย่างรวดเร็ว ความคล่องตัวในอากาศถือเป็นจุดเด่น เพราะมีระบบ Fly-by-Wire ที่ช่วยให้นักบินควบคุมได้อย่างแม่นยำ ตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวได้รวดเร็วในสถานการณ์ต่อสู้อากาศยาน ระบบเรดาร์ของ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ได้รับการอัปเกรดจากรุ่นดั้งเดิม โดยเปลี่ยนมาใช้เรดาร์แอน เอ พี จี หกสิบหก ที่ผ่านการปรับปรุงใหม่ทำให้ตรวจจับเป้าหมายได้ระยะไกลขึ้น ทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินเพิ่มขีดความสามารถในการทำภารกิจหลากหลาย ทั้งการสกัดกั้นการโจมตีทางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินรวมถึงการสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด เรื่องระบบอาวุธก็เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม สามารถติดตั้งอาวุธได้หลายประเภท ตั้งแต่จรวดอากาศสู่อากาศระยะสั้น เอ็ม เก้า Sidewinder จรวดอากาศสู่อากาศระยะกลาง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ไปจนถึงอาวุธปล่อยนำวิถีโจมตีภาคพื้นดิน และระเบิดนำวิถีแบบแม่นยำสูงความยืดหยุ่นนี้ทำให้เครื่องสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์รบที่แตกต่างกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องนักบินของ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ก็มีการปรับปรุงใหม่เช่นกันโดยติดตั้งจอแสดงผลแบบ Multi-Function Display ระบบ Head-Up Display และระบบควบคุมการบินที่ทันสมัยขึ้น การจัดวางอุปกรณ์ต่างๆออกแบบให้ใช้งานสะดวกลดภาระงานของนักบินและช่วยให้ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วในสถานการณ์ที่กดดัน สิ่งที่หลายคนอาจสงสัยคือทำไมการเข้าประจำการของ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ในกองทัพอากาศไทยจึงถูกพูดถึงมากในช่วงนี้ คำตอบก็คือในบริบทโลกที่ความขัดแย้งยังไม่สงบ โดยเฉพาะในยุโรปตะวันออกยูเครนพยายามขอเครื่องบิน เอฟ สิบหก จากชาติตะวันตกเพื่อเพิ่มศักยภาพในการป้องกันประเทศ แต่สหรัฐอเมริกากลับปฏิเสธในหลายกรณีอย่างไรก็ตามไทยกลับสามารถจัดหามาประจำการได้ จึงทำให้ข่าวนี้กลายเป็นที่สนใจอย่างกว้างขวาง สำหรับประเทศไทย เอฟ สิบหก เอ เอ็ม จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับฝูงบินที่มีอยู่เดิมซึ่งบางส่วนใช้งานมายาวนานแล้ว การมีรุ่นที่ผ่านการปรับปรุงเข้ามาเสริม จะทำให้กองทัพอากาศไทยมีศักยภาพในการป้องกันน่านฟ้าและสนับสนุนปฏิบัติการทางยุทธวิธีได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นสัญญาณแสดงถึงความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงที่ยังแน่นแฟ้นระหว่างไทยกับพันธมิตรตะวันตก มิติด้านภูมิรัฐศาสตร์ก็น่าสนใจเช่นกัน การที่ไทยมี เอฟ สิบหก เอ เอ็ม เพิ่มเข้ามาในฝูงบินย่อมทำให้ประเทศมีขีดความสามารถในการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้น เมื่อพิจารณาว่าหลายประเทศในภูมิภาคก็เร่งเสริมกำลังทางอากาศด้วยเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง เอส ยู สามสิบ JAS สามสิบเก้า Gripen หรือแม้แต่ เอฟ สามสิบห้า ในบางประเทศการรักษาสมดุลจึงเป็นสิ่งที่กองทัพต้องให้ความสำคัญ นอกจากการรบแบบดั้งเดิมแล้ว เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ยังสามารถเข้าร่วมภารกิจร่วมกับพันธมิตรในลักษณะขององค์การฝึกร่วมผสม ซึ่งเป็นสิ่งที่กองทัพอากาศไทยมีประสบการณ์มาโดยตลอด การมีเครื่องบินที่ได้รับการปรับปรุงจะช่วยยกระดับความสามารถในการทำงานร่วมกับกองทัพต่างประเทศได้ดียิ่งขึ้น แม้ว่า เอฟ สิบหก เอ เอ็ม จะไม่ใช่เครื่องบินที่ใหม่ที่สุดในตระกูล เอฟ สิบหก แต่ด้วยการปรับปรุงระบบอาวุธอิเล็กทรอนิกส์และการป้องกันตัวทำให้ยังคงเป็นกำลังรบที่มีประสิทธิภาพ สามารถยืนระยะได้อีกหลายปีและเป็นเครื่องที่เหมาะสมกับงบประมาณและความต้องการของไทยในเวลานี้ ในแง่การบำรุงรักษา เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าเป็นเครื่องบินที่มีต้นทุนในการปฏิบัติการที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่กว่า ความพร้อมใช้งานสูงและมีเครือข่ายอะไหล่ที่ทั่วถึงในหลายประเทศ ช่วยลดภาระในการดูแลรักษาและทำให้กองทัพสามารถรักษาความพร้อมรบได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับประชาชนทั่วไปการได้เห็นเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ประจำการในไทยอาจไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความมั่นคงเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีการบินและความสามารถของประเทศในการดูแลปกป้องอธิปไตยทางอากาศด้วยตนเอง เป็นภาพลักษณ์ที่สร้างความภาคภูมิใจและความมั่นใจในความมั่นคงของชาติ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ที่เข้ามาเสริมกำลังให้กับกองทัพอากาศไทยในเวลาที่นานาชาติกำลังจับตามอง เครื่องบินลำนี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องจักรทางการทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการรักษาสมดุลในภูมิภาค ถ้าคุณชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารด้านการทหาร เทคโนโลยีและความเคลื่อนไหวสำคัญจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่จากช่องของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ